ไม่มีอะไร ทำงานด้วยกันได้เรียบร้อย ทำงานด้วยกันได้เรียบร้อย ไม่มีอะไร
แต่ไปต่อจะไปยังไงนะครับเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีแต่ที่แน่เกมนี้เคลียร์กันแล้วระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลนะครับผมเรียนย้ำนะกอดคอกันให้แน่นพรรคร่วมรัฐบาลหุ้นส่วนนะเรียนย้ำกอดคอกันให้แน่นถ้ากอดคอกันไม่แน่น เกมนี้ลำบากยืนยัน0,000เพราะเกมข้างหน้าเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องของใครจะเป็นรัฐบาลเกมข้างหน้าในปี 2566 ผมยืนยันฟันธง มันเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงการปกครองถ้าไม่แม่นยำยุทธศาสตร์ มันจะเกิดการชุมนุมครั้งใหญ่และจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองที่สุด นะครับหากอำนาจ ตกไปอยู่ในฝ่ายต่อต้านชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นการแตกกันของพรรคร่วมรัฐบาล นะครับคราวนี้ประเด็นที่น่าสนใจคือพรรคฝ่ายค้านนะฮะก็ยุยงแตกกันเลยเอากันเลยนะหักดิบกันเลย ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะตอนนี้ก็มีการเคลียร์กันโดยมีคนกลางคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณทำการเคลียร์เป็นที่เรียบร้อย
ทำงานด้วยกันได้เรียบร้อย ทำงานด้วยกันได้เรียบร้อย ไม่มีอะไร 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 ไม่มีอะไรนะก็เรียบร้อยดีครับ
ครับอย่าไปเรียกว่าเป็นความขัดแย้งเลยนะ เราแล้วตอนเช้าเราก็ไม่เห็นด้วยกับ อาทิตย์ที่แล้วไม่ตอนเช้าพูดผิดกยศ ของพรรคประชาธิปัตย์ มีดอกเบี้ย ของพรรคพลังประชารัฐมีดอกเบี้ย พรรคภูมิใจไทย พรรคเพื่อไทย ไม่มีดอกเบี้ย ทีนี้ไม่เห็นบอกขัดแย้ง มันต่างคนต่าง มีความคิดที่ต่างกันก็เป็นเอกสิทธิ์นะครับ ก็เคารพกติกา ใช่ไหม
สำหรับประชาธิปัตย์ไม่มีนะครับ เพราะว่า พรรคประชาธิปัตย์ ก็ตัดสินใจใน ทุกเรื่องไปตามสิ่งที่ถูกที่ควร แล้วก็ยึดประโยชน์ส่วนรวมยึดประโยชน์อนาคตของประเทศเป็นหลัก ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดยืนที่เราก็ได้ ยึดถือมาตลอดระยะเวลาในการทำงาน
ฝ่ายค้านอย่างเพื่อไทยนะฮะก็ขอให้พรรคร่วมสละเรือหวังจะได้เป็นรัฐบาลแทนนะครับอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดรองเลขาธิการคณะกรรมการยุทธศาสตร์ ทิศทาง การเมืองพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงกรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งประชาสัมพันธ์จัดแจ้งเลือกตั้ง กรอบระยะเวลา180 วันนะครับ ก่อนครบอายุของสภาผู้แทนราษฎร 23 มีนาคม 2566 นู่นนะฮะที่ผู้สมัครและ พรรคการเมืองต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 68 ทำให้หลังวันที่ 24 กันยายนไม่สามารถแจกสิ่งของช่วยเหลือประชาชนได้นั้น ว่าเราอยู่ในยุคสูญญากาศที่รัฐบาลทำงานได้ไม่เต็มที่ เมื่อก่อนรัฐบาลบอกว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับแต่สภาพรัฐบาลสถานการณ์ตอนนี้นายกถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ล้มสะดุด หัว ขมำ เสียอาการ นะครับรักษาการนายกลุกขึ้นมาใส่กางเกงยีนลงพื้นที่หาเสียงตอบคำถามว่ามีใครเหลือสมาธิมาทำงานนะครับถ้ารัฐบาลมีสภาพเป็นเป็ดง่อยนะครับประชาชนคงต้องจำได้ว่าต้องทิ้งรัฐบาลไว้ข้างหลัง กกต.ยังมาก่อนการทำงานเร็วกว่ารัฐบาลเหลือเวลาอีกไม่กี่วันพลเอกประยุทธ์จะมีชะตากรรมอย่างไรต้องพ้นไป หรือได้กลับมาไม่มีใครรู้แต่คนที่เหลืออยู่ต้องแก้ปัญหาให้กับประชาชนเศรษฐกิจไทยแย่มากนะครับโดยเฉพาะช่วงครึ่งปีหลัง ปลายอายุรัฐบาลเศรษฐกิจไทยอ่วมปัญหาอัตราเงินเฟ้อวิกฤตราคาพลังงานค่าน้ำมันค่าก๊าซค่าไฟ พาเทรดกันขึ้นราคาพาเลทกันขึ้นราคานะครับค่าครองชีพก็สูงคนตกงานประเทศนี้ก็ล้นเขาว่าอย่างนั้นนะครับประชาชนหนีหนี้ท่วม มาตรการที่ทำงานกลับมานะครับใช้อย่างเช่นคนละครึ่ง บาง คนเข้าถึงน้อยและไม่ได้รับความสนใจเพราะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้จริงทุกปัญหาทำประชาชนเดือดร้อน รอ นะครับเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปกหรือสภาวะสุญญากาศทางการเมืองคลี่คลายไม่ได้ นะฮะรัฐบาลบอก30กันยายน2515คนจนหมดประเทศแต่ถึงตอนนี้นอกจากคนจนไม่หมดประเทศเพิ่มนะฮะขึ้นอีก4ปีรัฐบาลทำคนจนพุ่ง20ล้านคน ไม่รู้ว่าระหว่าง คนจนหมดไปกับพลเอกประยุทธ์พ้นไปสิ่งไหนจะไปก่อนกัน นะฮะเขาก็มีการโจมตีว่ารัฐบาลเหมือน ไม้ ไก่ที่จิกตีกันอยู่แข่งรอถูกเชือดนะฮะสะกดคำว่าเสถียรภาพไม่เป็นแล้วสถานการณ์ง่อนแง่นกรอนแกลนไม่ได้เพราะความ ไม่ชั่วในชะตากรรมไม่ชัวร์ในชะตากรรมของพลเอกประยุทธ์แต่เพราะ ต่างพรรคนะต่างหนีตายเหมือนสละเรือ จากเรือเหล็กเป็นเรือกำลังจะล่มลงก้นทะเลประชาชนถูกลอยแพ ถ้าไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้ก็ลาออกไปนะครับอนุสรณ์ก็กล่าวแบบนั้น ในเชิงงานสังเคราะห์แปลกใจไหมที่อนุสรณ์จะพูดแบบนี้ในฝั่งเพื่อไทยพูดแบบนี้ไม่แปลกใจ นะครับก็ ปรากฏว่าพิชัยนะฮะฝ่ายเศรษฐกิจของเพื่อไทยก็พูดอีกครับบอกว่าเย้ย16 ปีที่ผ่านมาการรัฐประหาร 19 กันยา 2549 นะฮะประเทศไทยนะฮะจากไปไปมามาตอนนี้กลายเป็นเห็บสยาม นะครับอ้างเรื่องของการรัฐประหารเมื่อ 18 ปีสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนะฮะเขาก็โจมตีทุกวิธีทาง นะครับแปลกใจไหมไม่แปลกใจนะครับที่เขาทำแบบนี้เพราะเป็นหน้าที่ของเขาว่าเขาก็ไม่ได้ นะครับตอนนี้อย่างที่ผมเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับกลยุทธ์การแบ่งแยกศัตรูยุให้รัฐบาลแตกกันเอง นะครับทุกๆรัฐบาลล้มลงเพราะรัฐบาลแตกกันเองอีโก้ ไม่พอใจอยากมีอำนาจน้อยอยากมีอำนาจมากอยากเสียไม่อยากเสียอำนาจ สุดท้ายทะเลาะกันเองเป็นที่มาของการคว่ำ นะฮะเรื่องของกฎหมายกยศ. คว่ำ ลากยาวไปต่อแถวใหม่ นะฮะไม่ยอม ภูมิใจไทย ในเรื่องของกฎหมายกัญชา ก็เลยเป็นประเด็นสำคัญ สู่ความขัดแย้ง อนุทินชาญวีรกุลก็แสดงท่าทีไม่พอใจก็จะแตกหักยอมรับมันเป็นเกม นะครับที่ต้องการต่อสู้กันไป นะครับผมเคยเรียนไว้นะครับว่าเป็นหลักการแบ่งแยกศัตรูด้วยการยุแยงแบ่งแยก ใช้การข่าว อ้างเรื่องอีโก้ ทุกๆรัฐบาลที่ล้มลง มาจากสาเหตุเดียวกันฮะมาจากเหตุผลเดียวกัน มาจากกลยุทธ์ในการถูกแบ่งแยกศัตรูเหมือนกัน ขัดแย้งกันเหมือนกัน ทำให้รัฐบาลตลอดเวลาเกือบ90 ปี ที่ตั้งขึ้นมาแตกกันเองโดยส่วนใหญ่อีโก้ มึงไม่ยอมกูกูก็ไม่ยอมมึง นะครับซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลเนี่ย ก็พยายามประคับประคองเรือแปะ ไปให้ได้ นะครับซึ่งการดูหมิ่น รัฐบาลพลเอกประยุทธ์บอกเศรษฐกิจไม่ดีนู่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ดี ให้อาออกไป เพื่อต้องการอะไรให้พวกเขาเข้ามาทำหน้าที่แทน ที่ผ่านมาปลอดประสบสุรสวดีนะครับก็บอกว่าเนี่ยประยุทธ์ลาออกเถอะ ลาออกเรียบร้อยเดี๋ยวปลอดประสบเข้ามาเพื่อไทยเข้ามาจะแก้ไขปัญหาน้ำท่วม นะก็ที่ผ่านมาปี54แก้ได้ที่ไหน นะจมไปค่อนประเทศตอนนั้น นะครับน้ำท่วมในปี2554โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครท่วมมิดเลย นะ ถึงคอเลย นะครับนั่นคือเหตุการณ์ที่ผ่านมาคงเป็นคำตอบ คราวนี้นะครับที่ผ่านมาล่าสุดยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดนข้อหาทุจริตคอร์รัปชันปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทักษิณก็โดนข้อหาทุจริตหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศ โดนม็อบขับไล่ บอกไล่ประยุทธ์ไปเดี๋ยวพวกเขาจะเข้ามาบริหารเอง สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของอำนาจ นะครับตอนนี้เอาละในเกมที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากการถูกแบ่งแยกศัตรูตามในกลยุทธ์ที่3ในตำราซุนวู นะครับคือการแบ่งแยกศัตรู แล้วก็กลยุทธ์ที่33เอาศัตรูรบกับศัตรูให้สู้กันเอง ตอนนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้ใช้บารมีในการประชุมคณะรัฐมนตรีเจรจากันระหว่างสองพรรคการเมืองระหว่างภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์ สรุปสุดท้ายตกลงจับมือกันได้ไม่มีปัญหาเคลียร์กันจบ นะครับ อนุทินก็ไม่มีปัญหาประชาธิปัตย์ก็ยืนยันไม่มีปัญหา นะครับเรือแป๊ะก็คงจะไปได้ต่อ คนที่จะอกแตกตายก็คงจะหนีไม่พ้นทักษิณนะ สิ่งที่วางเกมไว้ก่อนหน้านี้ กลยุทธ์นี้นะครับถูกเอาไปใช้ในการแบ่งแยก3ป.พลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงศ์ และผมเรียนว่ามันเป็นกลยุทธ์ทางการเมือง อย่าไปเชื่อข่าวลือ ทั้ง3ท่านอย่าไปเชื่อข่าวลือเป็นหลัก นะครับและไปเชื่อคำยุแยงจากคนใกล้ชิดใช่ครับพี่ดีครับนายถูกครับผม และสุดท้ายจะหันมาชิบหายแล้วมึงอันนั้นจะเกิดขึ้น นะครับเอาละตอนนี้เคลียร์กันได้เรียบร้อยในระดับหนึ่งละ เกมต่อไปมีคนตั้งคำถามกับผมเนี่ยบอกว่าเนี่ยพลเอกประยุทธ์จะอยู่ต่อหรือไป ยืนยันฟันธงไปต่อแต่ไปต่อจะไปยังไงนะครับเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีแต่ที่แน่เกมนี้เคลียร์กันแล้วระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลนะครับผมเรียนย้ำฮะกอดคอกันให้แน่นพรรคร่วมรัฐบาลหุ้นส่วนนะเรียนย้ำกอดคอกันให้แน่นถ้ากอดคอกันไม่แน่น เกมนี้ลำบากยืนยันสูญพันธุ์เพราะเกมข้างหน้าเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องของใครจะเป็นรัฐบาลเกมข้างหน้าในปี 2566 ผมยืนยันฟันธง มันเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงการปกครองถ้าไม่แม่นยำยุทธศาสตร์ มันจะเกิดการชุมนุมครั้งใหญ่และจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองที่สุด นะครับหากอำนาจ ตกไปอยู่ในฝ่ายต่อต้านชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นจากฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยต้องเหน็ดเหนื่อยใช้เกินตัวไป มาขยันทำกินปลดหนี้สินด้วยใจกลับมาใช้ของไทยช่วยกันเอง
ตื่นจาก fake news ปลุกปั่น หลอกลวงกันหลงแชร์ต่อไป ช่วยให้เช็คก่อนแชร์ในกระแสใดๆผิดไปแล้วย่ำแย่เสียใจ
ตื่นจากลุ่มหลงงมงาย มีมากมายหวังให้ศรัทธา มาเพื่อล่อลวงกันเพื่อจะหวังเงินตราเชื่อไปแล้วพลาดท่าเสียใจ
ตื่นจากหลงพลังพลาดผิด ยาเสพติดเส้นทางให้วอดวายการพนันมอมเมาจะปวดร้าวปางตายถ้าตกไปเป็นทาสของมัน
วันนี้พวกเราจงตื่นฟิตจากการเห็นแก่ตัวเห็นแค่เพียงครอบครัวและเพื่อนพ้องให้กลับมาเพื่อกันให้กลับมาปรองดองวันนี้เราต้องกลับมาร่วมใจกันกลับมาทำประเทศเราให้มันสดใสกลับมาทำให้ประเทศไทยสดชื่นไปทั้งพ้องถ้าหากว่าในวันนี้เรายังไม่คิดจะปรองดองในวันหน้าเราคงต้องแตกสลาย
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสน อนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายถ้าว่าหลับมัวหลงเราก็คงมาลายเราต้องเร่งขนขวายตื่นเถิ ชาวไทย